ความต้องการแรงงานที่เพิ่มมากขึ้นนี้ ดึงดูดชาวแต้จิ๋วให้เข้ามาทำงานที่สยาม ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จำนวนชาวจีนในสยามเพิ่มขึ้นถึง สามแสน คน ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวแต้จิ๋ว ประชากรครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมีเชื้อสายแต้จิ๋ว ในขณะเดียวกัน พ่อค้าข้าวแต้จิ๋วซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพ ได้ตั้งสถานีรับซื้อข้าวตามแม่น้ำเจ้าพระยาและทางน้ำอื่นๆ และค่อยๆขยายไปยังจังหวัดอื่นๆ ชาวแต้จิ๋วค่อยๆก่อตั้งเครือข่ายการค้าทั่วประเทศ เทคโนโลยีการต่อเรือต้นทุนต่ำ ระบบบรรณาการ สิทธิพิเศษ และเครือข่ายพ่อค้าชาวจีน นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในการค้าขายเรือสำเภา ซึ่งนำรายได้มหาศาลมาสู่สยาม อย่างไรก็ตาม เมื่อมหาอำนาจตะวันตกเข้ามา ระบบการค้าแบบดั้งเดิมนี้ก็ค่อยๆเสื่อมถอยลง หลังจากการลงนามในสนธิสัญญาเปาหลิน ระหว่างสยามและอังกฤษในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า การผูกขาดทางการค้าของราชวงศ์ถูกยกเลิกไปอย่างสิ้นเชิง และมีการบังคับใช้นโยบายการค้าเสรี เรื่องนี้ถือเป็นการสิ้นสุดอำนาจของจีนในการค้าต่างประเทศของสยาม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากจีนควบคุมการขนส่งทางน้ำภายในประเทศถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และร้านค้าปลีกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าชาวจีนแต้จิ๋วจึงเปลี่ยนจากการเป็นตัวแทนผูกขาดทางการค้าของราชวงศ์มาเป็นตัวแทนของทุนตะวันตกในสยามอย่างรวดเร็ว หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ห้า ในปีคศ สองพันสี่ร้อยสิบหก พระองค์ทรงดำเนินการปฏิรูปประเทศอย่างแข็งขัน เพื่อพัฒนาประเทศให้ทันสมัย สิ่งนี้สร้างความต้องการแรงงานมหาศาล ท่ามกลางกระแสการอพยพเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และโอกาสทางเศรษฐกิจในสยาม การหลั่งไหลเข้ามาของผู้อพยพชาวจีนจำนวนมาก ได้ก่อให้เกิดแรงงานจำนวนมหาศาลสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของสยาม แรงงานนอกภาคเกษตรกรรมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากชาวจีน ชาวจีนซึ่งเดิมทีกษัตริย์ทรงใช้ควบคุมขุนนางท้องถิ่น ผ่านการเก็บภาษีและการค้าขาย ค่อยๆพัฒนาเป็นชนชั้นที่มีสิทธิพิเศษในระดับชาติ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่วงจรนี้ กลายเป็นเครื่องมือพิเศษในการแสวงหาผลประโยชน์ที่กษัตริย์ ทรงใช้กดขี่ประชาชนทั่วไป แต่โลกนี้มีข้อจำกัด แรงจูงใจในการประกอบการกำลังหายไป และผู้อพยพใหม่ๆ มักจะทำงานเพียงในฐานะแรงงานราคาถูก ภาพเมืองสยามที่ถ่ายในช่วงเวลานี้ แสดงให้เห็นชาวจีนจำนวนมากกำลังขมักเขม้นกับการทำงาน ในขณะที่ชาวสยามแทบจะไม่เห็นคนทำงาน ชาวสยามดูถูกเหยียดหยามแรงงาน ขณะเดียวกัน ชาวนาสยามยังคงเป็นทาสของเจ้านาย ถูกห้ามไม่ให้ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้านาย การก่อสร้างทางรถไฟในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ชาวจีนเริ่มเข้ามาสู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเดิมมีประชากรเบาบาง เติมเต็มช่องว่างทางการค้าที่พื้นที่ตอนในทิ้งไว้ เมื่อชาวจีนจำนวนมากเจริญรุ่งเรืองขึ้น ก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงท้องถิ่น ส่งเสริมการผสมผสานระหว่างชุมชนชาวจีนและชาวไทยมากยิ่งขึ้น ในช่วงทศวรรษสุดท้ายของศตวรรษที่ สิบเก้า ธุรกิจของชาวจีนในด้านการสีข้าว การขนส่ง การนำเข้าและส่งออก และการเงิน ค่อยๆก่อตัวเป็นระบบที่เกื้อกูล และพึ่งพาอาศัยกันอย่างสูง เครือข่ายธุรกิจของชาวจีนได้เข้าสู่ยุคแห่งการเติบโตอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ผลักดันให้สยามเปลี่ยนจากสังคมเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมไปสู่สังคมสมัยใหม่ ในยุคเริ่มต้นของการพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโลกตลาด แนวคิดชาตินิยมก็แผ่ขยายไปทั่วโลก แนวคิดเรื่องรัฐและประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยเริ่มได้รับความนิยม แนวคิดเรื่องอัตลักษณ์ที่คลุมเครือในอดีต ได้ถูกหล่อหลอมโดยสถาบันสมัยใหม่เช่น สัญชาติและหนังสือเดินทาง ระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ถึงพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซุนยัตเซนได้เดินทางไปเยี่ยมชุมชนชาวจีนในกรุงเทพหลายครั้ง เพื่อปลูกฝังแนวคิดสาธารณรัฐให้กับชุมชนชาวจีน ซึ่งส่งผลให้ชาวจีนในท้องถิ่น เกิดความรู้สึกถึงอัตลักษณ์ประจำชาติอย่างเข้มแข็ง ในช่วงเวลานี้ มหาวิทยาลัยเหยาฮัว มีการขยายตัวอย่างมาก หนังสือพิมพ์จีน โรงเรียนจีน และโรงพยาบาลจีน ผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับแต่นั้นเป็นต้นมา สัดส่วนผู้อพยพหญิงชาวจีนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก่อนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย อัตราส่วนผู้อพยพชายต่อหญิงชาวจีนยังคงสูงอยู่ ภายในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากจำนวนผู้อพยพหญิงที่เพิ่มขึ้น อัตราส่วนจึงเพิ่มขึ้น เป็นชุมชนชาวจีนในช่วงเวลานี้มีความผูกพันทางสายเลือดและวัฒนธรรมประจำชาติอย่างแน่นแฟ้น